สีนี้กันแล้วกัน
โอเคโอเคโอเคมันมาอย่างเนี่ย
ยังยัง เฮ้ยทำไมติดตั้ง
ห้องกูมีแต่เสมอมาเดิน
อะไรนะ
มีแต่เสมอนะ
ใครทำมา
ไม่ได้อย่างฮีโร่เนี่ย
ได้เหรอ กลัว
ใช่ครับ
อาบน้ำอุ่นมาแล้ว กล้ามเนื้อผ่อนคลาย
ตึงโต๊ะตึง
ทำไมมาร้านเกมมันดีวะ เสียงโคตรชัดอะ
วัดจากอะไรดีอ่ะอ๋อเสียงชัดเหรอ
เออเสียงโคตรชัดอะวันเนี้ย
Found.
โอ
เออ้
ไอเบรก
เฮ้ย
ไปปิ่งโอ้ย
มาเธอเดอ
โอ้ no โอ้ no ฟาเก้
ปิ่งอะ
เดี๋ยวอ๋อโอเค ไอ้เหี้ยเลือดสีเหมือนแบบนับว่าหนึ่ง
ไม่คุณฟุก
คือการ์ตูนที่ให้เด็กจริงเหรอวะ